อ่ะเอาแล้วครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในเรื่องเดิมนะครับก็คืออสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ เรายังอยู่กับการแก้อสมการนะครับ ใน part นี้นะครับมีรูปแบบที่ต่างจาก part ที่แล้วนะครับ ก็คืออัปเกรดขึ้นมาอีกอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็คือการที่มันมีเศษส่วนเพิ่มเข้ามานะครับอ่ะมันมีเศษส่วนเพิ่มเข้ามาแบบนี้นะครับ เขาบอกว่าจงแก้อสมการ x ส่วนสามบวกหนึ่งน้อยกว่าหรือเท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกสี่นะครับ ทีนี้นักเรียนจะเห็นว่า ตัวที่มันเป็นปัญหาเนี่ยก็คือตัวส่วนของเรานั่นเองนะครับ ก็คือสาม เลขสามเนี่ยมันมีปัญหามากเลยนะครับ ในการแก้อสมการนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ส่วนมันหายก่อน อ่ะ โอเค เราต้องทำส่วนให้หายไปนะครับ โดยการเอาตัวมันนี่แหละนะครับ คูณทั้งสองฝั่งของอสมการนะครับ เวลาเราทำอะไรเราต้องทำทั้งสองฝั่ง ก่อนอื่นเราเขียนตัวเดิมก่อนนะครับ ก็คือ x ส่วนสามบวกหนึ่งน้อยกว่าหรือเท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกสี่อ่ะ ทีนี้เวลาเราทำอะไรเราต้องทำทั้งสองฝั่งนะครับ ต้องการให้ส่วนที่เป็นสามเนี่ยมันหายไป แล้วก็เอาตัวนั้นนั่นแหละนะครับ ก็คือสามคูณทั้งสองฝั่งเลยของอสมการนะครับ คูณทั้งสองฝั่งเลย ทีนี้ คูณยังไงก็เหมือนเดิมนะครับ ข้างในมันมีสองพจน์ ก็เอาสามนี่แหละคูณเข้าไป คูณเข้าไป อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ เอาสามคูณเข้าไป โอเคเนาะอ่าเอาสามคูณเข้าไปแบบนี้ก็จะได้สามคูณกับ x ส่วนสามบวกสามคูณหนึ่งน้อยกว่าหรือเท่ากับสามคูณ สาม เอ็กซ์ บวกสามคูณสี่ทันไหมครับอ่ะทีนี้ครูแบ่งแบ่งฝั่งสักหน่อยนึงโอเคอ่ะมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ พจน์แรก พจน์แรกสามกับสามเนี่ยสามตัวนี้คูณอยู่สามตัวนี้หารอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นส่วนตัวนี้เป็นเศษอยู่ข้างบนเนี่ยเราสามารถตัดกันได้นะครับ เห็นไหมเราต้องการให้มันหายไปเราจึงเอาสามเข้ามาคูณเพื่อที่จะมันเพื่อที่มันจะได้ตัดแล้วก็ตัดกันหายไป ทันเนาะเพราะฉะนั้นพจน์แรกนะครับก็จะเหลือแค่ x นะครับ ต่อไป สามคูณหนึ่งก็เป็นสามก็ได้บวกสาม น้อยกว่าหรือเท่ากับ สามคูณ สามเอ็กซ์ นะครับก็เอาตัวเลขคูณกัน เป็นเก้าก็ได้ เก้าเอ็กซ์ นะครับบวก สิบสองเห็นไหมนะครับเห็นไหมครับมันก็จะ กลับไปสู่อันเดิมของเรานะครับที่เราที่เราเคยทำมานะครับก็มาแบ่งเหมือนเดิมอะไรเป็นตัวแปรอะไรเป็นตัวเลขนะครับพจน์แรกเป็นตัวแปรพจน์ที่สองเป็นตัวเลขพจน์ที่สามเป็นตัวแปรพจน์ที่สี่เป็นตัวเลขแค่นี้เองนะครับ ฝั่งซ้ายจะต้องเป็นตัวแปรถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสามต้องถูกย้ายไป ฝั่งขวาต้องเป็นตัวเลขเพราะฉะนั้น เก้าเอ็กซ์ จะต้องถูกย้าย ก็แค่นั้นเอง นะครับ เราก็เขียนตัวที่ไม่ถูกย้ายก่อนก็คือ x กับ สิบสอง เนาะฝั่งซ้าย สาม ถูกย้ายไป เดิมเป็นบวกย้ายไปก็ต้องติดลบสามนะครับ เก้าเอ็กซ์ เดิมเป็นบวกย้ายไปก็ต้องเป็นลบ เก้าเอ็กซ์ เนาะ x เคยบอกแล้วนะครับมันไม่มีเลขแต่ให้รู้ไว้ว่ามันมีเลขหนึ่งอยู่ข้างหน้านะครับหนึ่งลบ เก้าเอ็กซ์ หนึ่งเอ็กซ์ ลบ เก้าเอ็กซ์ หนึ่ง ก็เอาตัวเลขมาลบกันตัวแปรเหมือนเดิม หนึ่งลบเก้าก็เป็น ลบ แปด x นะครับ อ่า สิบสองลบสาม สิบสองลบสามก็เหลือเก้า ธรรมดา ทีนี้ เราก็จะต้อง ทำเหมือนเดิมนะครับก็คือกำจัดลบแปดออกไป ลบแปดมันคูณ ก็ หารมันออกไปนะครับ โดยการเขียนตัวเดิมก่อน แปดเอ็กซ์ กับเก้า อ่า ทีนี้ เราต้องการเอามันออกไปถูกไหมครับทีนี้ลบแปดคูณอยู่กับ x เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาลบ แปด หารทั้งสองฝั่ง นะครับ ทีนี้เราเอาจำนวนที่ติดลบมาหารทั้งสองฝั่งเครื่องหมายเราก็จะต้อง เปลี่ยนเป็นตรงข้ามนะครับ ก็ เห็นไหมครับลบแปดกับลบแปดมันก็จะตัดกันได้พอดีนะครับ เห็นไหมมันอะไรมันพอดีกันหมดเลย ฝั่งซ้ายก็จะเหลือแค่ x นะครับ ฝั่งขวา เก้ากับลบแปดหารกันไม่ได้ก็เขียนไว้เหมือนเดิมนะครับแค่เอาลบไปข้างบนเนาะเพื่อความสวยงามก็ได้ลบเก้าส่วนแปดแค่นี้เองนะครับ ก็ตอบว่า คำตอบของอสมการคือจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับลบเก้านะครับ เวลาเราเขียนกราฟก็ ก็เหมือนเดิมครับ เราก็รัน ตัวที่เป็นเศษก็คือตัวข้างบน ตัวส่วนเหมือนเดิมนะครับ ตัวส่วนทุกจำนวนเนี่ยจะมีส่วนเท่ากันหมด นะครับ ก็เป็นอ่ะไว้ตรงนี้แล้วกันลบเก้าส่วนแปดถูกไหม แล้วก็รันตัวเศษนะครับ ก็เป็น ลบแปดส่วนแปด ลบเจ็ดส่วนแปด ลบหก ส่วนแปด ลบห้าส่วนแปด นะครับ มาฝั่งซ้ายก็จะเป็น ติดลบเพิ่มขึ้น ก็เป็นลบสิบส่วนแปด ลบสิบเอ็ดส่วนแปด ลบสิบสองส่วนแปดนะครับ อ่ะทีนี้จะเห็นว่าตัวนี้ลบแปดส่วนแปดจริงๆแปดกับแปดมันตัดกันได้เหลือหนึ่ง เราจะเขียนเป็น ลบหนึ่งก็ได้ หรือจะคาไว้แบบเดิมก็ได้เป็นลบแปดส่วนแปดเหมือนเดิมก็ได้ ก็ อยู่ที่ความถนัดของของใครนะครับ อ่ะคำตอบคือ x ครูย้ายขึ้นมาเขียนเนาะตัวหนังสือมันซ้อนกัน x มากกว่าหรือกับ ลบเก้าส่วนแปด อ่ะ x มากกว่าหรือเท่ากับลบเก้าส่วนแปดมีคำว่าเท่ากับแสดงว่าเป็นจำนวนนั้นได้ อ่ารวมจำนวนนั้นด้วยนะครับเราจะใช้จุดทึบ นะครับทีนี้ x คือคำตอบของอสมการของเรานะครับคำตอบ มันมากกว่าลบเก้าส่วนแปดอ่า เอามือชี้ที่ลบเก้าส่วนแปดเลยครับจำนวนที่มากกว่าลบเก้าส่วนแปดจะอยู่ทางขวามือนะครับเพราะฉะนั้นลูกศรเราก็จะชี้ไปทางขวามืออ่า นักเรียน ลูกศรของนักเรียนต้องตรงนะห้ามงอแบบครูนะครับ โอเคข้อหนึ่งก็จะ เป็นแบบนี้นะครับก็จะมาง่ายๆอย่างนี้นี่แหละ โอเคเนาะ นะครับอ่ะทวนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนอื่นเราเจอเศษส่วนนะครับเราก็ต้องกำจัดมันออกไปก่อน ส่วนเป็นสาม นะครับหมายถึงมันถูกหารด้วยสามเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาสามเนี่ย คูณทั้งสองฝั่ง ก็กระจายเข้าไปนะครับมีกี่ตัวก็กระจายเข้าไป ทุกตัว นะครับพอกระจายเข้าไปปุ๊บมันก็จะตัดกันตัดกันพอดีนะครับแล้วเราก็คูณคูณทุกตัวมันก็จะได้ในรูปแบบเดิมที่เรา คุ้นชินนะครับแบบเดิมที่เราเคยทำมา ซึ่งมัน เบสิกอยู่แล้วนะครับเราก็ ย้ายข้างย้ายข้างไปย้ายข้างมานะครับ แล้วสุดท้ายก็ พอมันเราต้องการให้มันเหลือแค่ x ถูกไหมครับก็เอาจำนวนที่เราต้องการให้มันหายไป มาหารทั้งสองฝั่ง นะครับก็แค่นั้นเอง โอเคเนาะแล้วเราก็เขียนกราฟนะครับ ไปดูตัวอย่างที่สองนะครับอ๋อ ตัวอย่างที่สองเนี่ย เราจะเห็นว่าโอ้โหมันเป็น อะไรก็ไม่รู้นะครับอ่ามาทีนี้ มาดูก่อนว่า ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับมี จำนวนพจน์ทั้งหมดกี่พจน์ อันแรกนะครับ นักเรียนจะเห็นว่า ฝั่งซ้ายเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่า สอง เอ็กซ์ มันบวกกับ ห้า อยู่ แสดงว่ามันมี สอง พจน์ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ ครูขอตอบว่าไม่ใช่ เพราะอะไร เพราะทั้งสองพจน์เนี้ย มันถูกหารด้วย สาม ทั้งคู่ แสดงว่านี่คือ หนึ่ง พจน์ใหญ่นะครับ นี่คือ หนึ่ง พจน์ ฝั่งขวานะครับ อ่า นี่คืออีกหนึ่งพจน์และอีกหนึ่งพจน์ แสดงว่ามันมีทั้งหมด สาม พจน์ ทีนี้เราจะทำยังไง เราจะทำยังไง นะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมครับ มีส่วนก็ต้องกำจัดส่วนก่อน โอเคเนาะ ทีนี้ส่วนมันมีสองตัวทำยังไงครับ ก็เอาส่วนไปหาคอรนอนะครับ คอรนอของ สาม กับสองนะครับ หาคอรนอหายังไงก็คือเอาสามกับสองเนี่ยมาใส่หารเรียกหารอะไรนะ หารสั้นใช่ไหม นะครับ ทีนี้มีจำนวนอะไรที่หารสองตัวนี้ได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็จับสองตัวนี้คูณกันเลย ก็จะได้หก โอเคเนาะ ถ้าใครจำคอรนอไม่ได้นักเรียนทบทวนนะครับ วิธีการหาคอรนอ นะครับ อ่า คอรนอคือหกนะครับ เพราะฉะนั้นครูจะเขียน จำนวนเดิมไว้ก่อน แล้วค่อยเอาหกคูณทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็จะได้เป็น เหมือนเดิมครับ สอง เอ็กซ์ บวก ห้า ส่วน สาม มากกว่าหรือเท่ากับ อ่ะ จริงๆเรียนต้องเขียนให้ตรงกันนะ อ่ะ ครูขอลบใหม่ก็ได้ สาม เอ็กซ์ ส่วน สอง บวก สอง นะครับ นักเรียนก็ เอา หก คูณทั้งสองฝั่งเลย นะครับ เอา หก คูณ อ่า เอา หก คูณแบบนี้ ทีนี้ หก ฝั่งซ้ายเนี่ยจะคูณอะไรล่ะ คูณทั้งสองตัวนี้ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ เพราะอะไร เพราะตรงเนี้ย นะครับ ข้างบนเนี่ย ตอนนี้มันถูกรวมเป็นหนึ่งตัว เพราะมันมีตัวหาร รวมอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวหารรวมอยู่ตรงนี้ ก็ให้นักเรียนเอาหกเนี่ยไปตัดกับสามก่อน นะครับ จะเห็นว่ามีแม้สามหารได้เนาะ ก็หารไปเลย หก เอ้ย สาม สอง หก นะครับ สาม หนึ่ง สาม มันก็จะเหลือสองข้างหน้านะครับ ก็จะได้เป็นสองคูณอยู่กับ สอง เอ็กซ์ บวก ห้า นะครับ เห็นไหม ส่วนมันก็จะหายไปแล้ว นะครับ อันนี้ ก็เอาหก เข้าไปคูณนะครับ ก็จะเห็นว่าอันเนี้ยมันแยกพจน์อย่างชัดเจนเห็นไหม มันไม่ได้รวมส่วนยาวเหมือนฝั่งนี้นะครับ มันแยกพจน์อย่างชัดเจน เพราะนั้นเราก็เอาหกกระจายเข้าไป หกกระจายเข้าไปนะครับ หกกระจายเข้าไป ก็จะได้เป็นหกคูณ สามเอ็กซ์ ส่วนสอง บวกกับหกคูณสองนะครับ อ่าฝั่งซ้ายเอาสองกระจายเข้า ก็ได้เป็นสองคูณ สองเอ็กซ์ บวกสองคูณห้า นะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็น อ่าทีนี้เรียนจะเห็นว่าตรงนี้หกมันคูณอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้น เราสามารถเอาหกกับสองมาตัดกันได้นะครับเพราะสองมันคือตัวหาร สองกับหกมีแม่สองสามารถตัดได้นะครับก็ สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก อ่ะทีนี้ครูขอลัดเลยเนาะ อืมไม่ดีกว่านะค่อยๆเขียนไปแล้วกันสามคูณ สามเอ็กซ์ บวก หกคูณสองอ่ะเปลี่ยนเป็น หกคูณสองก็เปลี่ยนเป็นสิบสองเลยแล้วกันนะครับ ทีนี้ สองคูณ สองเอ็กซ์ ก็เป็น สี่เอ็กซ์ บวกสองคูณห้าเป็นสิบ นะครับ ฝั่งซ้ายบ้างนะครับสามคูณ สามเอ็กซ์ ก็เป็น เก้าเอ็กซ์ บวกสิบสองเห็นไหมครับมันก็จะกลับมาที่ รูปแบบเดิมของเรานะครับ เราก็มาแยกกันว่าอะไรเป็นตัวแปรบ้าง อะไรเป็นตัวเลขบ้าง นะครับ อ่ะพจน์แรกเป็นตัวแปรพจน์ที่สองเป็นตัวเลขพจน์ที่สามเป็นตัวแปรพจน์ที่สี่เป็นตัวเลขนะครับ ตัวที่ถูกย้ายก็คือฝั่งซ้ายต้องเป็นตัวแปรเนาะก็จะย้ายสิบไปฝั่งขวาก็ย้ายเก้ามานะครับไปไวๆเลยเนาะ เพราะนักเรียนน่าจะ ชินหูกันแล้ว นะครับนักเรียนน่าจะชินหูกันอยู่แล้วฟังกันจนหูชา อ่ะเขียนตัวที่ไม่ถูกย้ายก่อนก็คือ สี่เอ็กซ์ มากกว่าหรือเท่ากับ สิบสองนะครับ ฝั่งซ้ายย้ายสิบไปนะครับเดิมสิบมีค่าเป็นบวกย้ายไปก็เป็น ลบสิบ ฝั่งขวามือนะครับย้าย เก้าเอ็กซ์ มาจากบวกย้ายมาก็เป็นลบ เก้าเอ็กซ์ ทีนี้จับสองตัวนี้มาลบกันนะครับ สี่เอ็กซ์ ลบ เก้าเอ็กซ์ ก็จับตัวเลขมาลบกันตัวแปรข้างหลังเหมือนเดิมนะครับสี่ลบเก้าก็เหลือ ลบห้า เอ็กซ์ เนาะสองเอ้ยโทษครับสิบสองลบสิบก็เหลือสอง ทีนี้ เราต้องการให้เหลือแค่ x ถูกไหมครับมันเหลือตัวแปรฝั่งหนึ่งตัวเลขฝั่งหนึ่งและแต่ไอตัวแปรของเราเนี่ยมันติดลบห้าอยู่ เราต้องการให้เหลือแค่ตัวแปรอย่างเดียวเพียวๆเลยนะครับเราก็ต้องเอาลบห้าเนี่ย ออกไปถูกไหมครับ เอาลบห้าออกไปเพราะฉะนั้น เราก็ต้องดูสิลบห้ามันคูณอยู่กับ x เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหารด้วยลบห้าทั้งสองฝั่ง ก็เขียนลบห้า x มากกว่าหรือกับสองก่อน นะครับ ทีนี้หารด้วยลบห้าทั้งสองฝั่งเลย นะครับ เหมือนเดิมครับ ตัวที่เราเอามาหาร ถ้ามันติดลบ ถ้ามันติดลบนะครับ ให้เรากลับเครื่องหมาย มิเช่นนั้นจะ ทำให้อสมการมัน มันไม่ถูกต้องนะครับ อ่า พอเรากลับเครื่องหมายปุ๊บ ตอนนี้อสมการเป็นจริงแล้ว เราก็ทำต่อได้เลยนะครับ ก็คือเอาห้า ลบห้าตัดกับลบห้า ฝั่งซ้ายก็จะเหลือแค่ x อย่างเดียวนะครับ ส่วนฝั่งขวาก็เหมือนเดิมครับ ลบอยู่ข้างล่าง มันหารกันไม่ได้อยู่แล้วเนาะ สองกับห้าเนี่ย ก็ เหมือนเดิมครับ ทำให้รูป ติดลบข้างล่างเนี่ยมันไม่ค่อยสวยเนาะ ก็เอามาติดลบข้างบนซะนะครับ ก็คือลบสองส่วนห้า นะครับ แค่นี้แหละนะครับ ก็เสร็จแล้ว เพราะนั้น อ่า เราก็ตอบว่าคำตอบของอสมการคือจำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ ลบสองส่วนห้านะครับ อ่า ทีนี้เราก็เขียนกราฟ ลบสองส่วนห้า เวลาเขียนนักเรียนเขียนให้ตรง ให้ ให้มันอยู่กึ่งกลางของ เส้น สเกลของเรานะครับ ลบสองส่วนห้านะครับ เวลาเขียนเนาะเหมือนเดิมนะครับ ครูย้ำเนาะ ก็ ให้เรา รันตัวเลขได้แค่ตัวเศษ ห้ามไปเปลี่ยนตัวส่วนนะครับ ลบสอง เราก็คิดธรรมดาเลย ลบสองมาฝั่งขวา ค่ามันเพิ่มขึ้น ก็ต้องเป็นลบหนึ่งส่วนห้า ศูนย์ส่วนห้า ศูนย์ส่วนห้า อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เป็นหนึ่งส่วนห้า ไปฝั่งซ้ายค่ามันลดลง ก็ติดลบเพิ่มขึ้น เป็นลบสามส่วนห้า ลบสี่ส่วนห้า ลบห้าส่วนห้า ลบหกส่วน ห้า อ่ะ ทีนี้ ถ้าใครอยากเขียนแค่นี้ก็ได้ แต่ถ้าใครอยากให้มันสวย กว่าเดิมนะครับ ศูนย์ส่วนห้าเนี่ย มันมีค่าเท่ากับศูนย์ถูกไหมครับ ตัวเศษเป็นศูนย์ ก็คืออะไรก็ตามมาหารศูนย์จะได้ศูนย์เสมอ นะครับ ส่วน ตัวนี้ห้าส่วนห้าก็ตัดตัดกันไป ก็จะได้เป็นลบ หนึ่งแค่นี้เองนะครับ อ่ะทีนี้มาเขียนกราฟ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบสองส่วนห้าหรือเท่ากับถูกไหมครับแสดงว่ามันเป็นจำนวนนั้นได้ ก็ใช้จุดทึบ ทีนี้ จำนวน คำตอบของอสมการคือค่า x ถูกไหมครับ ทีนี้ ค่า x ของเราเนี่ยมันน้อยกว่าลบสองส่วนห้า จำนวนที่น้อยกว่าลบสองส่วนห้า อยู่ทางซ้ายมือแสดงว่าคำตอบของอสมการเราอยู่ทางซ้ายมือครับก็เขียนลูกศรชี้ไปทาง ซ้ายมือ ก็แค่นี้เองนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้ว โอเคเนาะ นะครับทวนอีกครั้งหนึ่ง ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในตัวอย่างของ part นี้นะครับมันจะมีตัวส่วน ไม่ว่าส่วนจะมีกี่ตัวก็ตามนะครับถ้าเรา อยากให้อ่ะก่อนอื่นเราต้องการให้ส่วนหายไปเพราะมันคือตัวปัญหาของเราถูกไหมครับ ต้องการให้ส่วนหายเอาส่วนมาหาคอรนอหรือ ถ้าใครหาคอรนอไอหา หาคอรนอไม่เป็นนะครับให้นักเรียนจับตัวส่วนเนี่ยคูณกันเลย คูณกันได้เท่าไหร่เอาจำนวนนั้นนั่นแหละไปคูณหน้าวงเล็บนะครับเช่นตัวเนี้ยสามกับสองถูกไหมครับ ก็เอาสามกับสองคูณเลยสามกับสองคูณกันได้หกถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ก็เอาหกมาคูณทั้งสองฝั่งเลยนะครับคูณทั้งสองฝั่งของอสมการนะครับ ทีนี้พอคูณปุ๊บนักเรียนก็จะ สามารถตัดกับตัว ส่วนที่อยู่ข้างล่างได้ นะครับ อ่ะทีนี้ มาฝั่งขวาเนี่ยมันมีสองพจน์นักเรียนต้องกระจายเข้าไปก่อนถึงจะมาตัด ตรงนี้ได้นะครับพอตัดเสร็จสับปุ๊บคูณกันเสร็จสับก็จะได้แบบนี้ได้รูปแบบเดิมที่เราเคยเรียนกัน โอเคเนาะ นะครับสำหรับ part นี้ นะครับ ก็มีแบบฝึกหัดทั้งหมด สิบสอง ข้อนะครับก็ไม่น่าจะ ยากอะไร นะครับเป็น เป็นการฝึก นะครับเป็นการฝึกเราให้ทำ ใครฝึกเยอะก็ได้เยอะ ใครฝึกน้อยก็ได้น้อยนะครับ เพราะนั้นพยายามฝึกเยอะๆมันดีกับตัวเรา โอเคเนาะ สิบสอง ข้อไม่ มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ ออขอแนะนำอยู่ข้อหนึ่งนะครับก็คือข้อสุดท้าย ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ย ถ้าเราแปลงเป็นเศษส่วน มันคือ เจ็ดส่วนสิบ ตามไม่ทันเนาะ ศูนย์จุดสาม เนี่ยก็เหมือนกันครับแปลงเป็นเศษส่วนก็จะได้สามส่วน สิบ ทันไหม การแปลงเป็นเศษส่วนเนี่ยเราน่าจะได้เรียนกันตั้งแต่ประมาณม หนึ่ง หรือไม่ก็ป หก เราน่าจะได้เรียนกันไปแล้ว นะครับอ่ะสำหรับ part นี้ ครูก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณนักเรียนที่ฟังตั้งแต่ต้นจนจบ นะครับ ขอบคุณครับ